ฟาร์มเลเวลจาก อาร์มาดิลโล นี่สินะคือความสามารถพิเศษของผู้เล่น Minecraft สามารถ adapt ทุกอย่างให้มาเป็นฟาร์มได้ และบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดเองนะ ผมก็ไปดูมานะครับพึ่งผมก็เจอหลายช่องผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นต้นฉบับนะ แต่สุดยอดมากจริงมากได้เวลเยอะมากนะครับ แล้วเราก็เอานั่นแหละมาดัดแปลงดูนะครับมาทำในสไตล์ของเรานะครับ จนได้คลิปนี้มาประมาณนั้น สุดยอดนับถือในคนสร้างคนคิดคนแรกเนี่ยโหล test นะครับผมก็มาเริ่มกันเลยอย่างแรกหาพื้นที่ก่อน ซึ่งผมเอาตรงนี้แหละบรรยากาศมันได้นะวิวมันดีนะครับ จากนั้นขุดห้าคูณห้านะครับกว้างห้ายาวห้านั่นเองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า ปุ๊บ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  เออ ขุดเสร็จแล้วนะครับ เราเช็คด้วยการวางน้ำนะครับผม นี่ถ้าน้ำมันไม่ไหลแล้วมันตกแค่บล็อกแบบนี้เว้นบล็อกไว้ใช่ไหม แสดงว่าทำถูกแล้ว อุดไปก่อน จากนั้นนะครับขุดลงไปอีก สักหกบล็อกก็พอขุดต่อไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืม ขุดจากห้าคูณห้าของเรานั่นแหละ ในระหว่างขุดนะครับผมก็อยากจะบอกว่าใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้ไม่มีการบ้านนะครับผมหรือถ้ามีก็ขอให้เพื่อนส่งมาให้ลอกนะ นี่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นรูๆกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับ จากนั้นก่อนที่เราจะไปขั้นตอนต่อไปผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ บริเวณข้างๆเนี่ยให้เป็นไม้ให้หมดรวมถึงข้างล่างด้วย เอาง่ายๆเอาจริงถ้าเป็นดินอ่ะมันไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่ถ้าเป็นหินแบบนี้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า silverfish ที่เราจะใช้กันเนี่ย หรือไอ้ตัวที่เราจะเอามาอัพเวลเนี่ยมัน ทำลายหินนะครับ เพราะงั้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนให้หมดซะ รวมถึงความสวยงามด้วยก็เปลี่ยนแม่งให้หมดเลยครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไร สวยๆหน่อยๆนะครับประมาณนี้สวยแล้วมั้ง เออ น่าจะ จากนั้นนะครับไปลงไปทำล่างกันต่อ วางน้ำมุมใดมุมหนึ่งนะ นี่เราวัดมาแล้วครับมันจะเหลือใช่ไหมช่องมันเนี่ยขุดลงไปนะครับสักสามบล็อกก็ได้หนึ่งสองสาม มานั่น mark ไว้เลย นี่เราใช้จุดนี้ ทำจุดสังหารครับต่อไปซึ่ง ขออนุญาต ขุดรอบๆเนี่ยแล้วปูเป็นไม้หมดเลยครับ อย่างที่บอกกับไอ้ตัว Silverfish เนี่ย อย่าประมาทมันนะ เออเดี๋ยวเซิร์ฟจะพังเอาครับไม่ใช่อะไร <laughs> ขุดขุดขุดวางไม้หมดเลยข้างๆเนี่ยบริเวณรอบๆจุดสังหารเนี่ย เผื่อ bug เผื่อนู่นเผื่อนี่ครับกันไว้ดีกว่าแก้นะอย่าไปคิดมาก อืม จุดสังหารอย่างที่เคยเคยทำเคยเล่าเคยทำให้บอกทุกอย่างทุกคลิป แล้วจะทำว่าทำยังไงแล้วแต่เลย ซึ่ง อันนี้จะเป็นแบบ ที่ผมเสนอให้แล้วกันอ่ะ เว้นใช่ไหมอ่ะสมมตินะนี่ตกมาตรงนี้ หนึ่งเป็นช่องสอง หนึ่ง สอง เอาตรงนี้ วางพรม นี่ ตัว อ่า sucking piston เนี่ย ให้ใช้แบบที่มีสลามนะครับผม มันจะได้แบบยึด ยึดพรมไปด้วย ฝั่งนี้ เหมือนกันนะครับ นี่เราทำสองอันเพิ่มประสิทธิภาพ เดี๋ยวนะ พอมันดันมาถึงอันนี้ใช่ไหม นี่ผมต้องเว้นไว้เหมือนกัน ตึ๊บ เว้นไว้ช่องหนึ่ง หนึ่ง สอง โอเค แล้วก็เปลี่ยนพื้น เราจะเอาแบบทำได้เยอะ เวลเยอะไง ถ้าใช้ อาร์มาดิลโล ตัวเดียวอะใช้แค่เครื่องเดียวก็พอแล้ว แต่อันนี้ผมกะว่าผมใช้ อาร์มาดิลโล เยอะ ผมก็เลยใช้สี่ อ่า ไทเดนค่อยปาแล้วกัน จากนั้นอย่างที่บอกแล้วเปลี่ยนข้างๆเนี่ย ให้เป็นหินให้หมด เช็คดูนะเผื่อไปติดเนี่ย นี่ตกมาโดนแน่บอกเลย เปลี่ยนให้หมดเป็นหิน ไม่ใช่ดิ เปลี่ยนเป็นไม้ จากหินเนี่ยเปลี่ยนไม้ให้หมด อาจจะดูงงๆหน่อยนะ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าลองไปทำก็น่าจะทำได้แหละ อืม ลองลองวางไปวางมาเดี๋ยวก็รู้เรื่องเองครับ อย่าคิดมาก ทำพื้นที่ก่อน พอขุดแบบมีพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมไปขุดหลังอันนี้นะ เพราะเราจะต้องต่อ redstone ต่อออกมาเลย ตึบตึบ ตึบตึบ ตรงนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต่อออกมา จากนั้นครับใช้ตัวหน้าพุชหน้าเบี้ยว หรือว่า อ่า อะไรเนี่ย observer ของเรานี่เองครับ ทำแบบนี้ ให้มันแบบจูดชุบกันนะครับ จูดชุบกัน มันจะมีแบบ เนี่ย เห็นไหม มันจะตึกตัก ตึกตัก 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 แบบนี้ นี่ทำถูกแล้ว จากนั้นถ้าปิดเครื่องก่อน เอาไอ้นี่มา คันโยก อืม ตรงไหนก็ได้ วางวางไว้ จากนั้นก็เนี่ยปา trident เข้าไป ซึ่งเมื่อกี้เสียงรถมันดังนะ ผมก็เลยหยุดไปก่อน ปา trident ครับสำหรับ trident นะ หาง่ายๆนะสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นมือใหม่อาจจะไม่รู้ว่าหายังไงก็ เตรียมธนูสักคันหนึ่งอะเปิดโหมด hard แล้วก็ลงน้ำไปยิงเลย ง่ายๆ เออ drop ง่ายดี มาทดสอบเครื่องกันได้หรือเปล่า เนี่ยโอ้โหสุดยอด แตบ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 นี่ผมชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่า trident มันกระจายไง มันจะไม่รวมแบบ อ่า จุดสังหารนั้นเก่านะครับอ๋ออันนี้ถ้าทำสำเร็จมันจะแบบนี้นะครับ จากนั้นก็วางกระจกปิด เอาจริงเป็นบล็อกอะไรก็ได้ แต่ผมจะใช้เป็นกระจกเพราะ ผมจะลงมาดูด้วยไงแบบเผื่อมีอะไรผิดพลาด แล้วก็อยากเห็นนู่นนี่นั่นด้วย มานี่ สุดท้ายนะครับอย่าลืมปลั๊กไฟด้วย เดี๋ยวซอมบี้มันเกิดข้างใน เดี๋ยวซวยเอานะครับ นี่ โอ้โห จุดสังหารของเรา ตรงนั้นก็จะเป็นรูที่แบบน้ำไหลลงมาปุ๊บไอ้พวกนี้มันจะกระจายอยู่ข้างนอกปุ๊บพี่ครับแล้วมันกระจายกันแค่เดียวก็ได้ไม่ใช่เหรออืมผมเคยใช้แล้วครับแหลก ถ้าแบบ ตัวสองตัวได้อยู่แต่ถ้าเป็นแบบเอาอาร์มาดิโลห้าตัว ผมเคยทำแล้วได้เวลมาโคตรเยอะแต่แหลกขออนุญาตปิดเครื่องไว้ก่อนแล้วกันนะครับค่อยมาเปิดไม่ใช่อะไรเสียงมันดังนะครับไม่ใช่อะไรหลังจากนั้นก็ต่อขึ้นไปข้างบน ป๊อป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 ทำทางขึ้นขึ้นมาแหละไม่มีอะไร มาครับไปกันต่อนะจากนั้นก็เว้นตึงซองสักสองบล็อกก็ได้เอาจริงก็ แล้วแต่นะเว้นเท่าไหร่ก็ได้แล้วต่อออกมาสองบล็อกนะครับเราจะใช้บล็อกที่สามแบบนี้แล้วขุดสองบล็อกที่ต่อมานี่ออกเพราะมันจะอยู่แบบตรงกลางพอดีเป๊ะนะครับประมาณนี้ เหตุผลที่ต้องขุดออกง่ายๆเลยเราไม่ได้ใช้แค่นั้นเองครับจากนั้นก็วางทรายซึ่งเป็นทรายแบบ sand soul sand soul sand อะไรก็แล้วแต่ซึ่งไม่ใช้เราจะใช้เป็นทรายธรรมดานะครับพูดทำไมนั่นแหละอยากพูด ต่อไปแบบนี้ปุ๊บแล้วก็วางเป็นอ่า trapdoor ข้างบนนะครับวางทำไมผมก็ไม่รู้แต่ก่อนจะวาง trapdoor ลืมบอกให้วางบล็อกอะไรก็ได้บนทรายก่อนเอ้ยบนกระบองเพชรก่อนครับแล้วจากนั้นก็ วางเป็นเนี่ย slab แบบนี้นะครับให้มันแบบมีช่องข้างล่างแบบนี้ใช่ไหมครับวางข้างบนตึ๊ก ตามคลิปเลย จากนั้น ทุบออก ระวางเป็น จะย่อทำไมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่นั่นแหละวางเขาเรียกอะไรลืมแล้ว trapdoor แบบนี้ แล้วก็ต่อเอา slab ต่ออีกทีนึงนะครับเพราะถ้าไม่ต่อบางทีแบบมันเกิดแล้วมันกระเด้งออกนะครับหรือถ้าให้ชัวร์ก็ต่ออีกทีนึงไปเลย เอาให้เยอะสูงสูงไปเลยครับอย่าไปคิดมาก จากนั้นนี่ ต่อข้างแบบนี้ซึ่งไม่ต้องทำก็ได้อันนี้คือทำเอาเท่แล้วไม่มีอะไรแล้ว เอาจริงคือมันเสร็จแล้วเนี่ย อาจจะงงว่าเสร็จแล้วสำหรับฟาร์มนะครับต่อไปก็คือ สิ่งที่ใช้ เอาจริงไม่ต้องวางก็ได้ โอ้ยตกอันนี้ไม่เกี่ยวนะ โอ้โอแล้วก็สิ่งที่ควรระวังนะครับอันนี้ผมทำพลาดไป อ่าเผลอไปขุดนะน้ำมันลงข้างล่าง ต้องไปแก้ไขนะครับซึ่ง นั่นแหละผมมันโดนน้ำแล้วมันหายนะ อันนี้เออลืมเตือนไปเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาแก้นะครับขออนุญาตไปทำข้างบนเสร็จก่อนขออนุญาตวางกระจก เพิ่มความสวยมั้ง ต่อไปนะครับที่ต้องสร้างนะครับเอาจริงไม่ต้องก็ได้แต่ผมแนะนำไม่สร้างเลยดีกว่านั่นก็คือกรง อ่าเอาเป็นว่าเราขอเรียกว่าที่จับสัตว์เพาะพันธุ์แล้วกันเออ เราจะไปจับเรียกตัวอะไรนะลืมชื่อเลย อาร์มาดิโล นะครับผมอาร์มาดิโลเนี่ย อันนี้คือสำคัญมากพระเอกในงานครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในสวรรค์หน้าเนี่ยเราต้องไปจับมาใช่ไหม ผมก็ขี้เกียจวิ่งไปวิ่งมาบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นจับมาสองตัวแล้วเพาะพันธุ์เอานะครับ อืม ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง จะทำเป็นพื้นที่สำหรับ อ่าพระเอกของเราอีกคนหนึ่งนั่นก็คือ ซอมบี้นั่นเอง ทำร่มให้ซอมบี้ไม่มีอะไรเอาจริงไม่ต้องทำแบบผมก็ได้แล้วแต่จะทำหรือไม่ทำให้มันก็ได้แต่วางบล็อกแบบแล้วแต่วางบล็อกกันแดดก็พอนะครับหรือใส่หมวกให้มันก็ได้ ซึ่งมันไม่เท่ไง เออแบบแม่งเอ้ยวางไม่ตรง นะครับ วางแบบนี้มันอาจจะดู อ่า ดีฝ่ามั้ง ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือการจับซอมบี้นั่นเอง ซึ่งมันต้องใช้ name tag ด้วยนะถ้าเล่น Survival ก็ง่ายๆครับ พิมพ์ชื่อในโอไก่คันอีกแล้ว ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับ แต่ไก่มันคัน ไก่แถวบ้านนะครับ นี่ พิมพ์ชื่อชื่ออะไรก็แล้วแต่นะ จากนั้นก็ล่อให้ซอมบี้มาขึ้นเรือนะครับ ซอมบี้เนี่ยเวลาอยู่ใกล้เรือใช่ไหม ถ้ามันแบบไปโดนเรือปุ๊บมันจะขึ้นบนเรือครับ แล้วก็วาง name tag ไว้ โอ้โหสงสัยตัวนี้ไม่ชอบหันหน้าเข้าหันหน้าออกอย่างเดียวเลย ช่างมันนะครับ เหตุผลที่ต้องมีซอมบี้นะครับ อ่ะสังเกตเลยดิมือลั่น สังเกตนะครับ อันนี้คืออาร์มาดิลโลปกติใช่ไหมอาร์มาดิลโลปุ๊บอ่ะ แต่ถ้าอยู่ใกล้ซอมบี้ มันจะม้วนตัวแบบนี้นะ เออ แค่นั้นแหละ แล้วจากตอนที่มันม้วนตัวปุ๊บ เราก็เนี่ยเตะมันลงไป นี่แบบนี้ ซึ่งผมไม่รู้นะ เวลามันม้วนตัวแม่งอึดมากนะอาร์มาดิลโลโดนกระบองเพชรไม่ค่อยตุยนะจังครับ แต่ผมแนะนำให้ไปจับจากสวรรณามาสองตัวนะครับ แล้วก็เพาะพันธุ์โดยการใช้นี่นะครับ เอกเอกเอกไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่านะครับ เป็น spider eye <laughs> หัวไก่ขันนี่แกแถวช่วงนี้ฝนตกถ้ามีเสียงกบเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ ขยายพันธุ์ครับปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็รอโตนะครับ เราก็พร้อมที่จะใช้งานน้องแล้ว เย้ครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าสวรรณาเป็นแบบไหนนะครับ นี่คือสวรรณานะครับ เนี่ยพื้นที่แบบเนี้ยไอ้นี่แหละสวรรณานะครับ มันจะมีอะไรเกิดนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้เชือกลากไปได้นะครับ มอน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  แต่ก็อย่าลากเร็วไปครับเดี๋ยวหลุด ลากไปสักสองตัวพอนะครับ แล้วก็ไปค่อยขยายเอาได้นะครับ อย่างที่เคยทำแต่ถ้าแบบสร้างบ้านอยู่สวรรณาอยู่แล้วก็ชิวๆสบายๆนะครับ เกิดเยอะมากเลยนะในสวรรณาเนี่ยกรงอ่ะ ผมแนะนำให้อยู่ไกลกับซอมบี้หน่อยก็ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมขนาดอยู่ตรงเนี้ยมันยังกลัวซอมบี้เลยโอ้โหไอ้เอาไอ้นี่จะกินอย่างเดียว ก็เอาไว้ใกล้ๆหน่อยก็ได้นะ เดี๋ยวมันจะม้วนตัวอย่างเดียวมันมันจะไม่อ่าผสมพันธุ์เอานะครับ เนี่ยมันมันกลัวซอมบี้เหรอมันม้วนบ่อยจัดอันนี้ก็อิ่มแล้วให้ให้กินไม่ได้กินเอ้ยเอ้ย เอาจริงนะเล่น Minecraft มาเพิ่งรู้ว่าเราสามารถกิน spider eye ได้ เอกเอกเอกต่อไปนะครับน้ำยาที่ใช้ซึ่งวิธีการปรุงอ่ะมันก็เหมือนน้ำยาปกติแหละแค่เปลี่ยนส่วนผสมหลักเป็น stone นี่คือหินปกตินั่นแหละหินที่เจอตามทั่วไปครับลองถ้าสมมติว่าเป็นที่ขุดธรรมดาใช่ไหมแล้วเอาหินที่มันแตกนั่นแหละเอาไปเผามันจะได้เป็น stone ที่เป็น stone แค่นั้นเองไม่มีอะไร มาเริ่มทดสอบกันเลยดีฝ่านะครับ เลือดผมลดเพราะผมตกไปในฟาร์มเมื่อกี้นี้นะครับ ผมก็ต้องระมัดระวังด้วยนะเพราะตกไปขึ้นยากนะครับ อาจจะต้องขุดบล็อกออกมานะดูนะครับ อันนี้คือผมวางไปตั้งแต่ตอนเริ่มฟาร์มแรกๆแล้ว ยังไม่ตุยนะถึกมากเลยสำหรับน้องอ่าอะไรนะอาร์มาดิลโลของเรานะครับ ซึ่งเอาตัวเดียวบางทีมันก็เกินไปนะครับ เราจะให้มีเพื่อนด้วยเอาตักห้าแล้วกัน สอง สาม สี่ ห้า วิธีการเอาเข้าถ้าเล่น Survival ก็คือ อ่า พามาแล้วก็ดันเข้าไปครับ อันนี้มีห้าตัวนะครับ ไป เริ่มเลย ผมบอกเลยว่าแหลกจะจัดนะครับ ปายาให้โดนน้องนะครับ นี่เครื่องมันจะเริ่มทำงานแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน เราลืมเปิดเครื่องหรือเปล่า รีบไปเปิดให้ไวนะ ไม่งั้นแหลก มันเริ่มมาแล้ว โอ้โห จ้ะ นี่นะครับ นี่พลังสี่แรงม้า ถ้ามีอันเดียวก็น่าจะร่วงสำหรับเรานะ ดูดู โอ้โห มาดูนะครับว่าเราจะได้กี่วิวนะ อันนี้คือห้าตัวนะครับ พลังห้าอาร์มาดิโลนะครับ ข้ามไปตอนแบบเสร็จเลยแล้วกัน สามนาทีโอ้ ห้าสิบแปดเลเวลนะครับสำหรับ อ่า ห้าตัวนะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมาแบบคอยดูนะเผื่อ trident มัน bug แบบนี้นะ หายไปไหนหนึ่ง trident ผมคิดว่าน่าจะไปรวมกับ trident อันนี้แหละ <laughs> เออ นั่นแหละ ก็คอยมาตรวจฟาร์มนะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดเครื่อง ห้าสิบแปดเลเวล สามนาที อันนี้แค่ห้าตัวนะครับ ซึ่งถ้าเอาแค่ตัวเดียวก็น่าจะได้ประมาณ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าต่ำกว่านี้ประมาณน่าจะสามสิบ ยี่สิบ อะไรประมาณเนี้ยอันนี้แค่ห้าตัวนะครับ แล้วก็น้องยังไม่ตุยนะใช้ได้ต่อด้วย โอ้โห นี่แค่ห้าตัวนะ แต่ถ้าว่าถ้าสมมติว่าเราเอาเป็นสิบล่ะ อย่า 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 หก เจ็ด หยุดก่อน หยุดก่อน อันนี้จะเป็นเสียงผมจากอนาคตแล้วกันครับ ในคลิปผมอาจจะคึกขนองนู่นนี่นั่นนะครับ ในการทำอาร์มาดิโลแบบ ยี่สิบ ตัว สิบ ตัว ทั้งนี้นั้นผมแนะนำว่าอย่าใช้เยอะครับ มันแหลกมากๆ แหลกแบบจัดๆ วิธีการแก้นะครับ สมมติว่าพี่ครับ ผมแหลกมากทำไงดี ให้เข้าตั้งค่านะครับ ไปเปิด peaceful ซะหรือโหมดปลอดภัยครับ
ไป
เดี๋ยว อ่าตัว Silverfish มันจะหายไปเอง
โอ้โห
รวมถึงซอมบี้ด้วย แต่จับใหม่ได้ดีฝ่าเครื่องแหลกนะครับประมาณนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
เฮ้ย เอ้ยยังไม่ได้เปิดเครื่องหรือเปล่า
บ๊ายบาย
รีบลงไปเปิดได้ไวนะถ้ายังไม่ได้เปิดเครื่อง เพราะมันเริ่มมาแล้วครับ อาการ อาการแหลก อาการแหลก โอ้โห ช่วยด้วย ช่วยด้วย แหลกจัดๆนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกได้วิวเท่าไหร่ แต่ที่รู้คือมันแหลกมากๆ โอ้โห อย่าหาเล่นนะครับ เออ โทรศัพท์ใครไม่แน่จริงนะ ผมเลยขอตัว โอ้ยโอ้ยแหลกกระตุกจิตกระชากใจจัด อ่า วิธีการแก้นะครับ คนที่แบบพี่ครับ ผมก็เป็นแบบพี่เหมือนกันในตอนเนี้ย แหลกมากทำไง กดแบบนี้นะครับ ปุ๊บ แบบนี้ setting อันนี้คือวิธีวิธีแก้เลย เพราะว่ามันแหลกนะครับ สำหรับเครื่องแบบไม่ไหวแบบผมเนี่ย โอ้โห ขนาดเข้าตั้งค่ายังแหลก แล้วก็กดตรงความระดับความยากเนี่ย ไอ้ที่เราปรับไว้ hard normal easy เนี่ย ปรับเป็น peaceful ครับ แค่นี้โลกก็จะสงบสุข ว้าว โลกสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าซอมบี้ของเราก็จะหายไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นต้องจับซอมบี้ใหม่ ใช้แค่ห้าตัวพอแล้ว เอาจริงใช้แค่หนึ่งถึงสองตัวก็พอแล้ว อย่าไปโลภ และน้องก็เพิ่งเสียชีวิตจากเราไปนะครับ ถ้าอยู่อยู่ได้นานมาก แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังมีน้องน้องคนใหม่อยู่ นี่ ขยายพันธุ์เพิ่ม แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย